สวัสดีค่ะ วันนี้มาดามจะทำน้ำพริกมะขามนะคะ ทำยังไงให้อร่อยค่ะ รับรองว่าสูตรนี้เด็ดค่ะ เราเราไปดูวิธีทำและขั้นตอนกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เครื่องปรุงของเราค่ะ น้ำพริกมะขามนะคะ มะขามค่ะ ล้างทำความสะอาดนะคะ ล้างเอาขี้ผงออกให้หมดเลยค่ะ แล้วก็มีหมูสับค่ะ น้ำตาลมะพร้าว กะปิค่ะกะปิ แล้วก็มีพริกขี้หนูสวนแล้วก็กระเทียมค่ะ ทีนี้เราจะมาโขลกรวมกันนะคะ เราจะใส่พริกกับกระเทียมลงไปค่ะ พริกกับกระเทียมนะคะ จากนั้นเราจะใส่มะขามลงไปค่ะ ตำมะขามให้ละเอียดนะคะ แล้วจะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ ตามด้วยกะปินะคะ แล้วก็ตามด้วยหมูสับค่ะ พอเข้ากันดีแล้วเราจะไปผัดเลยค่ะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันนะคะ พอน้ำมันร้อนเราก็จะใส่ที่เราผัดที่เราตำเมื่อกี้ลงไปผัดค่ะ เราจะใช้ไฟกลางนะคะ เราจะผัดให้จนเขาสุกค่ะจนแห้งนะคะ แล้วเรามาชิมกัน จะผัดไปเรื่อยๆนะคะ เราจะผัดไปแล้วก็ชิมไปนะคะ เพื่อนคนไหนชอบหวานหรือว่าเค็มก็เติมได้ค่ะ เราจะเติมน้ำปลานิดนึงค่ะ แต่อย่าใส่เยอะเพราะว่ากะปิเขามีความเค็มอยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆต้องลองทำทานนะคะ ตอนนี้หน้ามะขามอ่อนนะคะ อร่อยค่ะ ทำง่าย รสชาติเอาตามที่เราต้องการเลยค่ะ เพราะมะขามเขาก็มีความเปรี้ยวแล้วก็ใส่กะปิ ทำง่ายๆค่ะ น้ำพริกมะขาม ใส่หมูสับลงไป เดี๋ยวเราจะชิมดูนะคะ เราจะชิมดูค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าน้ำมันแห้งเราก็เติมน้ำได้นิดนึงค่ะ น่าทานมากๆ เพื่อนๆต้องไปทำทานดูนะคะ รับรองว่าสูตรนี้อร่อยค่ะ เด็ดค่ะ น้ำพริกมะขามค่ะ ของมาดามก็เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้มาดามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ เห็นหน้าตาอย่างนี้รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ